สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เล่นน้ำนะครับ เล่นโคลน ตู้กับลูกๆฉลามน้อย โอ้โหย น้ำเพชร น้ำเพชรก็ใกล้จะเป็นสาวแล้ว ฉลามน้อยนี่ชอบ น้ำอยู่แล้ว ชอบน้ำอยู่แล้วฉลามน้อย เอา เอาที่สบายใจ อ้าวหัวดูดแล้ว อ้าวตู้เล่น ดินแล้ว เต็มที่เลยตู้เต็มที่เลย จัดเต็มเลย เอา มาน้ำเพชร พอยัง พอยังพอยัง ครับก็จะประมาณนี้ครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับโอ้ยตู้ ขึ้นแล้วว่านี่ฮะ ใจก็อยาก ให้ตู้จัดควายแค่ให้อยู่นะครับ ผสมข้าวเหนียวควายดอน ได้ออกมาแปลกๆ เพิ่มสีสัน ครับขอยุติไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ฉลามน้อย โอ้ยฉลามน้อยมา เล่นน้ำแล้วลูกฮะ บ๊ายบาย